พระพุทธเจ้าเอามือลูบหัว แล้วก็เล่าให้ฟังว่าภิกษุ การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งกุลบุตรกุลธิดาใด จะเอาพ่อเอาแม่มานั่งไว้บ่าคนละข้าง ให้ท่านขี้ราดเยี่ยวรด ตลอดการ100 ปีเปลี่ยนผ้าให้ อาบน้ำบีบนวดป้อนข้าวให้อิ่มให้หลับให้นอนอยู่ในบ่านี้ ตลอด100 ปี เป็นการตอบบุญแทนคุณของพ่อแม่อย่างยิ่งใหญ่แต่ยังไม่คุ้มค่าสะสมเลย แต่บุตรธิดาใดลูกชายลูกสาวใด สามารถ ทำให้พ่อแม่ตนเองที่ยังไม่มีศรัทธามีศรัทธาขึ้นมา ไม่มีศีลให้พ่อแม่มีศีลขึ้นมา ไม่มีจาคะให้มีจาคะไม่มีปัญญาให้มีปัญญาขึ้นมา การกระทำเช่นนั้นเหมือนนำพ่อและแม่ขึ้นไปประดิษฐานไว้แล้วบนสวรรค์ การตอบบุญแทนคุณเช่นนั้นชื่อว่า สาสมคุ้มค่า พ่อแม่ให้กำเนิดแก่เธอทางกาย เธอสามารถทำให้พ่อแม่กำเนิดเกิดใหม่ทางจิตใจ เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นมนุษย์ ปิดประตูอบายให้แก่ท่าน เธอมีเงินเป็นแสนโกดเอาไปให้ท่านไม่สามารถปิดประตูอบาย ถ้าฉะไหนเสียเราอนุญาตให้ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ที่ไม่มีใครเลี้ยงพ่อแม่ บิณฑบาตเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ หาผ้ามาเย็บด้วยมือของตนเองให้พ่อแม่นุ่งห่ม ให้ท่านเหล่านั้นหาไม้หาอะไรไปทำบ้านให้ท่านอยู่ได้ เราอนุญาตเธออย่าได้สึกไปเลยจงไปเลี้ยงกายของท่านและเลี้ยงใจท่านด้วยท่านเป็นพ่อเป็นแม่ทางกายเธอจงเป็นเสมือนบิดามารดาทางจิตใจให้ท่านมีศรัทธามีศีลมีจาคะปัญญาขึ้นมา ผู้จบภิกษุนั้นบรรลุธรรมโสดาบัน18 ปีที่นู่นไม่รู้เรื่องอะไรเลยเข้าไม่ถึงเลย มีอยู่ศีลมีอยู่ศรัทธามีอยู่จาคะมีอยู่ปัญญาแต่ยังไม่เต็มวันนี้เติมสุตะจากพระพุทธเจ้าเข้าไปเจริญพฤบสีอันนี้สมบูรณ์ กลายเป็นโสดาบันผู้เข้าถึงกระแสแห่งธรรม ลูกก็แสดงธรรมให้ฟัง เราเกิดมามีกรรมนะพ่อนะแม่นะอาจจะเป็นที่กรรมที่เวรของเราที่เคยร่ำรวยแล้วก็ยากจนทั้งๆที่เราไม่ได้ทำบาปทำกรรมช่างมันเถอะนะเรารับความจริงยังมีอีกทรัพย์ที่เงินสามารถซื้อไม่ได้ลูกก็แสดงทำให้พ่อแม่เข้าใจว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติหน้าผลกรรมมีอาจจะเป็นเพราะผลกรรมเราจึงเป็นอย่างนี้คือดึงจิตใจพ่อแม่ให้เกิดกรรมสกตาศรัทธา ศรัทธาที่เชื่อการกระทำเชื่อผลของกรรมไม่ให้งมงายไปเชื่อ เจ้าพงเจ้าพ่อเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาอ่อนวอนเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พ่อแม่ก็เริ่มมีสติฟัง หลังจากนั้นก็ สอนต่อไปชีวิตที่เรายังมีอยู่เหลืออยู่แม้เพียงวันเดียวเป็นผู้ตั้งมั่นในศีลในธรรมไม่กระทำบาปกรรมมันเป็นการดีเป็นทรัพย์อันประเสริฐ สอนศรัทธารู้จักปล่อยวางอารมณ์อย่าอะไรอาวรณ์สิ่งที่ได้มาและสูญเสียไป มันเป็นของธรรมดาแม้อย่างไรเสียเราก็จะตายจากมันถ้าหากมันยังเป็นของเราอยู่ สอนจาคะให้ปลดปล่อยใจจากอารมณ์ที่ผ่านมาสอนให้เกิดปัญญารู้เท่าทันเหตุปัจจัยของชีวิตต่างๆ เจ้าพนมมือสาธุ ภิกษุ เธอได้ดำเนินตามปฏิปทาเช่นเดียวกับเรา เราเองก็ทำเหมือนเธอมาหลายครั้งแล้ว สมัยเรายังเป็นโพธิสัตว์เป็นสุวรรณสามพ่อแม่ของเราทั้งสองตาบอดสองข้างอยู่ในป่าเราหาบใส่บ่าของเราไปเลี้ยง จนท่านตายไป เธอก็ทำไม่ผิดกันกับเรา หลังจากนั้นก็สอนภิกษุอื่นเรื่องการตอบบุญแทนคุณเธอทั้งหลายจงฟังเอาอย่างภิกษุนี้ถ้าไม่มีใครเลี้ยงดูบิดามารดาเลี้ยงกายด้วยข้าวน้ำโภชนะอาหารเลี้ยงใจด้วยธรรมศรัทธาศีลจาคะปัญญาการที่เธอทำเช่นนั้นเป็นการนำพ่อแม่ประดิษฐานไว้บนสวรรค์ปิดประตูอบายเป็นการตอบบุญแทนคุณกันคุ้มค่าสาสม ภิกษุทั้งหลายจงฟังเอาเป็นตัวอย่างและท่านก็แสดงธรรมนี้ เรื่องโสตปฏิยังคะจบธรรมิกถานั้นภิกษุที่ยังเป็นปุถุชนก็เข้าถึงธรรมอันนี้โสตปฏิยังคะเป็นจำนวนมาก ด้วยเหตุนี้คนโบราณจึงสอนลูกสอนหลานกล่อมเห่ให้ลูกน้อยนอนเปลในภาคอีสานตอนสุดท้าย เจ้าใหญ่มาให้เจ้าไปบวช ได้ยิ่งยวดในศีลในธรรมพ่อจำนำคุณพ่อคุณแม่ พ่อได้แก่ดึงขึ้นสวรรค์ แม่อาตมาก็กล่อมอย่างนี้ พูดอย่างนี้ก็คิดถึงแม่ที่ตายไปปีกายพวกเราคิดถึงแม่บ้างไหมล่ะที่มานั่งกันเป็นแถว เท่าๆนี่ก็มีแม่เด้ โมเมนต์ว่าจะเป็นแม่ผู้อื่นเด้ ถ้าคิดถึงแม่ก็ตั้งใจทำความเพียรให้เข้าถึงธรรมสี่ประการนี้อย่าเผาอยากเมื่อไวหลาย หอบกระดอนคอนกระตาเมื่อคักๆมือนี่ปสิวาจังสันบ่แมนได้ คิดถึงพ่อถึงแม่ก็จงปฏิบัติตนให้เข้าถึงธรรมอันนี้พ่อแม่ที่ตายไปก็ยังอยู่ในตัวของเรา ธาตุพ่อธาตุแม่รวมอยู่นี่ธาตุดินธาตุน้ำของพ่อของแม่รวมกันอยู่ตรงนี้ธาตุไฟธาตุลมเป็นธาตุอาศัยจึงกล่าวว่ามาตาเปติกสัมภาโวโอทนะกุมมาสปัจจโยสัมภวธาตุบิดามารดารวมกันเป็นตัวเรา เรามาปฏิบัติธรรมก็เหมือนเอาพ่อเอาแม่มาด้วยเราทำบาปก็เหมือนพาพ่อแม่ทำบาป ไม่มีพ่อแม่ใดปรารถนาให้ลูกทำบาปทำกรรม ด้วยเหตุนี้เป็นหญิงก็ได้เป็นชายก็ดีสามารถทำพ่อทำแม่ของตนเองให้เข้าถึงศรัทธาศีลจาคะปัญญาได้ด้วยกันหลักธรรมของพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าอริยังโขปนะอหังพามเนโลกุตตลังธัมมังปูริสัตตสัทธนังปัญญาเปมิเรากล่าวว่าโลกุตตรธรรมอันประเสริฐนี่แหละเป็นทรัพย์ของคนทั่วไปทั้งหญิงทั้งชายทั้งโลก มองไม่ว่าบวชแล้วจึงสิตอบบุญแทนคุณเป็นพระเหลืองเออเป็นพระพระพ่อแม่ตกนรกสิอึดอยากบอก เห็นไหมละคืนก่อนนั้นพระที่ต้องนิมนต์หนีที่ตำรวจต้องจับไป พระเยอะแยะนี่ไม่มีปัญหาคนมาเป็นพันสองพันไม่มีปัญหาแต่เราบวชแล้วไปก็ก่อก็กลัวนู่นฉายไฟเข้าไปในห้องคงห้องครัวชาวบ้านนิมนต์นี้ก็ไม่นี้ พ่อแม่ได้ยินจะเป็นอย่างไร เสียใจเศร้าใจลูกเอ้ยมาบวชแล้วกับบ่คือหมู่น้อมาปฏิบัติน้ำเพิ่นกับบ่เฮ็ดคือเพิ่น ไปใส่ก็เป็นตาสีหาเหตุพ่อแม่ตกนรกตกนรกในใจยังไม่ตายดอกเป็นทุกข์ ลูกเพิ่นซะมาบ่คือลูกโตน้อแน่ เพราะเหตุนั้นผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามสามารถตอบบุญแทนคุณได้ถึงวันใหม่ฟ้าสางตะวันขึ้นมาแล้วหมดเรี่ยวหมดแรงที่จะพูดกันต่อไป ปัญหาทั้งหลายก็คงจะดองหมักไว้ตรงนี้ก่อนอีกต่อไป ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรมโสตปฏิยังคะจงบังเกิดมีแก่จิตแก่ใจของท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุปัญหาพอกหางหมูเยอะแยะเลย